น้องเบล
จะมี
แม่ไม่อยากไปทำงานเลยไม่อยากอยู่กับลูกนะคะ
จูจูนะมี
อืม
แล้วหนูร้องเพลงเป็นกำลังใจให้มี่นะ
อืมเอาสิคะลูก
ขอให้โชคดี
อืม
นับตั้งแต่นี้
อื
ต้องไม่งอแง
ม
ดูแลตัวเองให้
อื ม
ดี ไม่เป็นไรอ่ะ
แม่ไม่เป็นไร เดี๋ยวจะไปทำงาน แม่มาส่งลูกให้ลูกได้นอนฝันดียี่สิบชั่วโมง นอนกันได้ไหม ตื่นมาตอนเย็นแล้วแม่ก็กลับพอดี
อะไรวะ
<laughs> อย่างน้อยเราคงจะเจอกันอีกตอนเย็น <laughs> ข้าวปลาอาหารก็เตรียมให้พร้อม เออ
มี่ไปได้แล้วมั้งหนูเริ่มรำคาญแล้วอะ
ไป
สองโมงอีกแล้ว
<laughs> นี่ อย่างน้อยมันก็ต้องสองโมงอยู่ที่บ้าน จะรีบไปทำงานเงินเดือนไม่ขึ้นเลย